ให้แม่บ้าน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
แล้วลูกหายเงินเดือนเป็นหมื่นเลย
กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่อีกแล้วครับ หายหน้าหายตาไปหลายมือบ่ได้ไปไสหรอกครับ เอ่อไป เฮ็ดโรงทานอยู่เมืองกาญนะครับ
หอมหาแม่
เฮ็ดโรงทานอยู่เมืองกาญวัดหนองขอนเทพพนมนะครับ ก็เป็นส้มตำ ไก่ทอดนั่นสิแหละครับ ไปหลายครับไปเป็นคณะหลายพอสมควรรถประมาณหาคันหกคัน ก็เป็นเป็นหมู่คณะส้มตำกับประมาณสองร้อยโลสามร้อยโลนี่แหละครับ
ตาสามสี่โมงเร็วๆเขา
สนุกอยู่ครับได้บุญหลายอยู่บุญกฐิน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรไอ้กูกูกู
กับมวลอยู่กับเบื้องในคลิปนั่นแหละครับเบื้องในคลิปนั่นแหละพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่แต่ว่าก็ดีแน่ว่างวดนี้พ่อใหญ่อ้วนบ่ได้ตำมีคนตำหลายมีคนไปซอยหลายก็เลยสำบายก็
คิดถึงคิดถึงจุ๊บจุ๊บ ขี่รถ
ถ่ายวิดีโออย่างเดียว
ขี่รถตามเขา
ก็สำบายอยู่ครับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่งวดนี้บ่ได้ตำครับรู้สึกว่าดี พอกลับมาแล้วนะครับกลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องแล้วเฮ็ดจังได ก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นอาหาร
กินข้าวกินหยัง
อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เบิ่งแล้วกันว่าสิแม่นหยังนะครับ เอ่อพ่อเหลียวเห็นแล้วเหลืองอุ้ยหุ้ยปานบักอือเพิ่นว่าแม่นอีหลีครับบักอือครับนี่ครับบักอือ
กินข้าวก็อีหอมแล้วล่ะหากินข้าวกินน้ำ
บักอือหอมหวานครับบักอือหอมหวานเนี่ยครับมันครับหวานมัน บักอือมื้อนี้สิมาเฮ็ดออมบักอือใส่เนื้อนะครับเนี่ยออมบักอือใส่เนื้อนี่เนื้อครับเนื้องัวเนื้องัวติดมันนะครับเด้อ ก็หั่นแล้วเรียบร้อยก็มักมักด้วยหยังครับ เนี่ยครับ มักด้วยซีอิ๊วขาวคือเก่าล่ะครับ มันจังบ่คาวแล้วก็มีเกลือครับ แล้วก็ หอมแดงกับพริกใส่ไปเลยครับ ที่นี่มันสิมี เนี่ยครับปลาร้า แล้วก็ ตะไคร่ครับตะไคร่ใส่ลงไปเลย นี่ชูรสนะครับเนาะ การตำพริกตำหยังก็สร้างให้ใส่เกลือเข้าไปโหลดครับมันจัง ตำง่ายโบราณเพิ่นว่าจั่งซั่น อันนี้ครับคือสูตรเด็ดครับดีปีครับผักซีดีปีบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ ออม ออมเนื้อ ใส่บักอือ ใส่ผักซีดีปีครับ พอแล้วเราก็ตำครับตำมาเนี่ย เดี๋ยวเสียให้เบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวสิไปอ้วนเสียให้เบิ่งแซ่บคือกันเลยครับอ้อนี่ผักนี่ลืมบอก ก็มีผักอีตู ต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูด นะครับเดี๋ยวตำซะก่อนครับ ตำเครื่องให้แหลกครับ ตำให้แหลกแล้วเฮ็ดจังไดครับไปผัดคือเก่าเหรอครับตำแล้วก็ไปผัด นี่ครับแหลกแล้วครับที่นี่หลังจากแหลกแล้วเฮ็ดตั้งใดเฮาก็พุ่นแล้วครับ ไปเตาเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะตามพ่อใหญ่อ้วนไปที่เตาครับ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องมาเตาก็ติดเตาเลยครับ ติดเตา ใส่น้ำมันจักน้อยครับอ้อมอยู่ดอกครับ อ้อมอยู่แต่ว่าก็หังใส่น้ำมันจักน้อย ก็สิได้คั่วพริก สิได้หอมครับ บ่ต้องหลายเด้อครับใส่เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะใส่ซ้ำนี่ล่ะบ่ต้องหลาย เพราะบ่ให้ติดกระทะ หอมแล้วครับพี่น้องหอมแล้วหอมแล้ว หอมสดทวดแล้วครับขัวดีๆครับขัวให้หอมๆดีปีด้วยครับสูตรนี้สูตรไส้ดีปีแซ่บครับ แซ่บเป็นตะไน มีบ่ครับดีปีแถวบ้านเฮามีอยู่บ่คันบ่มีก็ปลูกเอาเด้อครับเด้อไป ตัดงาตัดกิ่งมาเสียบ มากาซะก่อนมันติดแล้วก็เอาไปลงดิน มันก็สิ ได้ใช้หลายประโยชน์หลายอย่างครับ นี่ครับหอมแล้วเฮาก็ใส่เนื้อลงไปเลยครับขัวเนื้อให้สุก นี่ครับขัวเนื้อให้สุกครับ
เฮ็ดออมไก่นี่
ใส่น้ำน้อยๆครับ ส่วนมันก็ ขัวครับขัวขัวให้สุกครับ ขัวให้สุกซะก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องปรุง หอมครับจามจิ๊กๆครับ <laughs> เนี่ยครับเนื้อต้องเนื้อติดมันนะครับมันจั่งสิแซ่บอ่อมเนี่ยเนื้อแดงบ่แซ่บครับ ต้องเป็นเนื้องัวติดมันเนื้อลายจังซี่ครับ เนื้อนอกมันน่ะเขาเอิ้นเนื้อลาย ต้องมีมันแทรกครับมันแทรกตามเนื้อเวลาเขามาออมแล้วมันสิแทรกนะครับ มันสิบ่แข็งครับ ใส่ เครื่องปรุงลงไปครับใส่น้ำปลาร้าลงไปซะก่อน ใส่ไปจักหน่อยครับ ใส่ไปจักหน่อยไว้ถ้าซีม ถ้าบ่พอเราก็จั่งใส่ใหม่ ใส่ชูรสครับ บ่ต้องใส่หลายดอกชูรสมันบ่ดี ตามปรุงรสอยู่แต่ว่าก็ใส่ลงไปหน่อยๆ เนี่ยครับคั่วให้สุกจั่งซี้ล่ะครับ แล้วแล้วเฮ็ดจั่งใดใส่น้ำ พอสุกแล้วใส่น้ำเข้าไปพอมันเดือดแล้วก็ต่อไปก็คือใส่บักอือ นะครับซิมเบิ่งแล้วก็ใส่บักอือ เดี๋ยวครับใส่บักอือเปียงคือใส่น้ำหลายใส่ครับเดี๋ยวเพราะว่าเขาใส่บักอือไปแล้วมันสิพอดี นะครับ นี่ครับบักอือ เนี่ยครับเห็นบ่พอดีครับ เดือดจักหน่อยแล้วก็ซิมเบิ่งนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับนี่เด้อถ้าสมมุติว่าสุกแล้ว บักอือเปื่อยแล้วเราก็เอานี่ใส่นะครับก็มีต้นหอมผักอีตูแล้วก็ ใบมะกรูด ใส่ที่หลังครับสุดท้ายเลยครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็เดือด แป๊บเดียวก็สุกคือกัน เดี๋ยวซิมนะครับเนาะเดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยแล้วเราก็ซิมเบิ่งว่ามันขาดหยังเราก็ปรุง ปรุงไปเทื่อเดียวแล้วก็ พอมันสุกแล้วก็ใส่ผักอีตูลงไปก็จบนะครับ ฝาปิดเนาะครับเนาะฝาปิดไว้ที่ได้เดือดเร็วๆ ก็เดี๋ยวมาพอกันเนาะครับเนาะตอนที่มันสุกครับเดี๋ยวมาซิมอีกสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ เนี่ยครับกลับมาพอนะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวสุกแล้วละซิมเบิ่งบัดนี้ ว่ามันสิเป็นจังไดรสชาติสิได้ปรุงหยังเพิ่มบ่ อือ โอ้หวานครับ หวานบักอื้อครับ คักบักอื้อนี่ผมเรียกบอกแล้วว่าหวานมัน นะครับบักอื้อนี่หวานดีหวานมัน บ่ต้องใส่น้ำตาลยากนะครับแซ่บแล้วครับ สุกแล้วล่ะบัดนี้เขาก็ใส่นี่เลยครับกวดใส่เลยบึ้ม นะครับ สุกครับสุก นะครับเลี้ยวแล้วครับ เอาละบาดเนี่ย เนี่ยครับเบิ่งได้หนีรถนะครับเนาะ แกงบักอ้อมบักอือครับใส่เนื้ออ้อมบักอือใส่เนื้อนะครับ สูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ครับแซ่บครับ ขอขอบคุณหลายๆนะครับนะที่ติดตามอยู่ทางบ้านที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนมาโดยตลอดที่กดติดตามตัวหนังสือแดงๆอยู่ขวามือนะครับ กดให้พ่อใหญ่อ้วนเนี่ยเข้ามาติดตามนะครับ ขอขอบคุณ YouTube ขอขอบคุณพี่น้องทั้งหลายนะครับนะสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับไปกินข้าวซะก่อนครับ